สวัสดีครับ กวีนะครับจากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านนะครับ by คุณกวี วันนี้ผ่านมาเป็นวันที่ 12 แล้วนะครับ วันที่ 12 เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า เสาเราได้แกะแบบเสาเรียบร้อยละ แบบมาดูนะครับอันนี้แบบเสาลองดู แบบเสาแกะเรียบร้อยนะครับ แต่แบบเสาเนี่ย ตามมาเลยนะครับแต่แบบเสาเนี่ย มันจะต้องมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเสาไซส์ปกตินะครับหลังจากแกะแบบแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรคูณ 20 เซนติเมตรนะครับกว้างคูณยาวความสูงก็แล้วแต่ นะครับ เสาจะมีระยะของ ระยะบ่มเสาเหมือนกับคานนะครับแต่ว่า มันจะอยู่ที่ ความแข็งแรงจริงๆเนี่ยจะอยู่ระยะประมาณ 1-2 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย การคายน้ำของปูน นอกจาก สิ่งที่เราคำนึงก็คือเรื่องของเหล็ก โครงสร้างที่อยู่ข้างในนะครับที่เราจะต้องดูว่าเราใช้ RB เท่าไหร่เหล็กปอกระยะเท่าไหร่ให้ถูกต้องนะครับ การบ่มเสาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ คำนึงถึง เวลาบ่มเสา ซึ่งเป็นเรื่องที่คำนึงถึงเนี่ยเราปกติแล้วเวลาเราแกะเสาเนี่ยฮะ ถ้า ช่างไม่มีการแรปด้วยพลาสติกนะครับ ก็จะต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้เสมอ แต่ถ้าเราต้องการให้เสามีความแข็งแรงทางด้านโครงสร้างอย่างสูงเนี่ยจะต้องบ่ม ให้น้ำหรือว่าความชื้นเนี่ยระเหยออกช้าที่สุดอ่ะลองมาดูกัน เห็นไหมฮะ ช่างโครงการเราเนี่ยก็คือที่ไซต์เรางานไซต์งานเราเนี่ยฮะก็คือ จะมีการแรป ด้วยพลาสติกเสมอเป็นพลาสติกแรปนะฮะจะเห็นเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหม ความชื้นออกมาจากเสาละ เนี่ยฮะ โดยปกติถ้าเราไม่มีการ แรปด้วยพลาสติกนะครับจะต้องให้ช่างของเรานะฮะ ฉีดน้ำเลี้ยงนะฉีดน้ำเลี้ยงไว้เสมอให้เสาเนี่ยมันคายน้ำช้าที่สุด แล้วก็ทิ้งระยะบ่มเสาเนี่ยเขาเรียกระยะบ่มเนาะประมาณสัปดาห์หนึ่งขึ้นไป นะครับเสาถึงจะมีความแข็งแรง แล้วเราถึงจะขึ้นงานก่อหรืองานหลังคาได้อีกทีหนึ่งนะครับของเราอย่างน้อยก็คือสัปดาห์หนึ่ง เหมาไปแล้วกันนะครับดูฮะ ความพิเศษของการแรป นอกจากความพิเศษของการแรปเสาแล้วเนี่ย เพดานฝ้าเพดานโดยทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ2.80 เมตร ระยะของการก่อนะแต่ว่าของผมเนี่ยทำพิเศษขึ้นมาหน่อย ก็คือ จากพื้นของบ้านนะฮะสังเกตดูนะครับ ขึ้นไปที่ยอดเสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตร ถึง3.60 เมตรเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะให้เพดานฝ้าของบ้านนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะก็คือตรงเนี้ยจะเป็นอเสรัฐ เหล็ก เพื่อที่จะทำโครงสร้างหลังคา หลังจากนั้นนะมันจะมีระยะของฝ้าลงมาอีกนิดนึงประมาณ10เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะบ้านเราเนี่ย ฝ้าผมนะผมตั้งใจให้อยู่ที่ประมาณ30ถึง30 300ถึง320ก็คือ3เมตร20เซนติเมตรระยะพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ โอเคนะฮะ ลองดูนะครับ ต่อไปโรงรถ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ โรงรถเนี่ย ปกติแล้วนะครับ ก็คือเขาจะเทกับพื้น on ground เลย แต่ของเรามีความพิเศษก็คือ เดี๋ยวตากล้องลองดูนะครับ อย่างที่เคยโฆษณาหรือว่าคุยไป <laughs> เราใช้คานเดียว คานทุกมุมเลยนะครับเนี่ยฮะ คานทุกมุม เพื่อว่าเวลารถขึ้นจอดเนี่ย มันจะไม่ยุบเลย ส่วนใหญ่พื้นบ้านที่เป็นโรงรถเนาะ จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพื้นยุบเพราะว่ารถเนี่ยมันมีน้ำหนักเป็นตันๆเลยนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่เราเนี่ย หล่อคานที่พื้นรอเลยแล้วเราก็เทพื้นทับเพื่อให้แรงรับน้ำหนักเนี่ยมันมาลงที่คานทั้งหมดทั้ง4มุมเพื่อนๆเห็นนะครับ ไซส์คานก็เป็น40นะ40คูณ20เท่ากับคานบ้านเลยมาตรฐาน ของสเต็งเหล็กสเต็งปูนเนี่ยก็จะใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จเรื่องเสาแล้วก็ แถมเรื่องพื้นคานของรถให้นะฮะ โอเคครับแล้ว เดี๋ยวมีความรู้ใหม่ๆยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ รับทราบกันอีกทีนะครับโอเคครับผม